ได้เอาเลย
นะคะ
โอ้นี่มันลงดินน่ะ
โดยเครื่องตัดหญ้า
อืม
คือเมื่อก่อนทั้งหมดที่เนี่ยมันจะใส่ในท่อ ตามตามโลกเศรษฐกิจเหมือนกันท่อปลูกมะนาวในท่อเสร็จแล้วเมย์ก็รื้อออกเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
รื้อเอาท่อไปตั้งอยู่ทางทางเข้าถนนทางที่บ้านเห็นไหม
อ๋อ
แล้วฝาท่อก็ทำเป็นป้ายเขียวๆ อันนี้คือจากมะนาวทั้งหมดเลยแล้วก็เราใช้วิธีงัดขึ้นแล้วก็พอมันขึ้นออกมายกมาอันไหนรอดก็คือรอด
อืม
เนี่ยถือว่ารอดแล้ว
อ๋อ
ใช่ที่บ้านก็ถ้าไอ้
คือก็เลยไม่ปลูกในท่อแล้วเหรอ
ปลูกมัน
ปลูกในท่อ
อืม
ปลูกในท่อนี่ไม่ดีใช่ไหมครับหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นแล้ว
ไม่
ไม่
ก็
จำเป็น
จำเป็นไม่จำเป็น
อาการหาอาหารเราต้องดูแลเยอะ
อ๋อ
อืม
ไม่ที่บ้านก็อย่าง
ต้องดูแล
ธรรมชาติดีกว่า
นี้เหมือนกันค่ะต้องปลูกใส่ท่อมันถึงจะออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่เห็นเขาปลูกในปลูกในท่อกันนะ
คือมันอยู่ที่พื้นที่ถ้าถ้าเราอุดมสมบูรณ์ก็
แต่ว่ามันก็
แต่ถ้าราก
ไม่ต้อง
แต่ไม่จำเป็น
มันลงแล้วเอาท่อออกได้
อืม
อืม
ทีแรกเมย์คิดว่าบ้านเมย์มันเป็นดินทรายเมย์ก็เลยเนี่ยเป็นดินทรายอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย นี่ดีมันยังเปลี่ยนสีเป็นสีดำบ้างแล้วเมื่อก่อนเป็นสีขาวเลย
<laughs> นี่นี่สวยแล้ว
แล้วมันไม่สามารถปลูกอะไรได้เมย์ก็เลยคิดว่าไอ้แปลงเนี่ยเป็นแปลงแรกที่เราล้มปาล์มเพื่อจะปลูกเป็นแปลงอย่างจริงจังเนาะนอกจากข้างบ้านอ่ะพอล้มไปปลูกใส่ท่อดีกว่า
อ่า
พอใส่ท่อมันก็ไม่ได้เห็นผล
ท่อนี่คือท่ออะไรอ่ะ
มัน
ท่อ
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 อ๋อท่อใหญ่เงี้ย
ซีเมนต์อ่ะท่อบ่อครับ
ท่อ
เหรอ
ท่อส้วมอ่ะ
กลมอ่ะท่อส้วมกลมอ่ะ
อ๋อท่อส้วมท่อส้วม
ท่อไอ้นั่นอ่ะ
ไอเนี้ยขุดขึ้นมาแล้วมันไม่รอดแล้วตาย
ไม่รอดอ๋อต้นมันใหญ่อ่ะ
อ๋อ
อืม
มันโตแล้ว
นี่ไอ้ท่ออย่างงี้ท่อยังอยู่เลยไอ้นี่ขุดออกไม่ได้
ทุบออกได้ไหมครับ
ทุบ
ทุบออก
ไอ้ไอ้
ถ้าทุบมัน
ทุบแล้ว
นี่
คงไม่ต้องโชว์ออก
ทุบเอาได้ทุบ
ทุบแล้วก็แกะออกไง
ก็ปล่อยมันทิ้งเลย
ไอ้นี่มีฝาอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ไม่ใช่ ให้รากมันขยายไง
คือเราใส่ฝาอะไรเรียบร้อยเลย
อืม
อ๋อมันต้องมีฝาด้วยข้างล่าง
อ่ะ นี่มะนาวเนี่ยไม่มีเม็ดน้ำเยอะเปลือกบาง
อ๋อ
อ๋อมันก็เหมือนเมลอน
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ
ทรงแปลก
แต่มันจะไม่หอมเท่ามะนาวบ้านเราใช่ไหม
อืม
ใช่มันไม่หอมเท่า แต่ว่าต้นนี้มันพันธุ์ดี อันนี้ต้นมะม่วงเบาอันนี้เราต้องมาแต่งกิ่งให้มันโปร่ง
เมลอน
แล้วมันก็จะออกดอก
โอ้ช่วงนี้เนี่ยเพลี้ยไอ้ลาใบเนี่ยกิน
ที่นี่ปลูกมะม่วงเบาเยอะเลยเนาะ
มันเป็นปกติ
หมดเลย เนี่ย
อ๋อ
ใบลาดำสนิม
ไม่ใช่รา มันเป็นอะไรอะแมงแมงหวานอะ
ใบสนิม
แต่ว่าของเมย์เมย์ไม่มีกังวลกับไอ้พวกนี้มีก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ได้เป็นผลอะไรกับต้นไม้เลยแค่เราดูแล้วมันไม่สวยไม่สบายตา
มีมีผลกับผลไหมกับลูกไหม
อ๋อ แค่มันไม่สวย
ไม่มีผลแค่มันไม่สวย
แค่มันไม่สวย
เดี๋ยวมันก็ร่วงใช่ไหม
ใช่ คือมันไม่ได้มีผลอะไรเลยมันแค่เป็นลาที่ห่ออยู่แค่นั้นเอง
อ่า
มันไม่ได้บังไอ้บังการสังเคราะห์แสงเหรอ
มันเชื่อมเชื่อ ไม่
เพราะว่ามันบังสีเขียวนะ
เออ อยู่
มันจะ
<laughs>
ได้
ทำให้รับ แสงสว่างน้อย
น้อยลง
เฮ้ย
<laughs> ละเอียดมากเลยนะอ๋อวิชาการมาเลย
นี่ มันออกยอดใหม่มาไงพี่
อ้าวแหมมันนิดนิดนึงเหรอ
เป็นตัวเลขเลย
เนี่ยมันก็แตกยอดใหม่
แบบว่าเพราะว่าคลอโรฟิลมันไม่เจอแสงร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ลด การรับแสงลดลงไปสามสิบเปอร์เซ็นต์นะเออก็
โอ้มะนาว อ่าใช่ใช่
ป้าเดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่ง
ก็ไม่แน่
ตัดไว้ได้แต่
อืม
อ้าววิชาหาอยู่กิน
แล้วเป็นไง
วิชาอยู่ให้กิน
เนาะ เต็มเลย
โอ้โห
ลูกตลอด
เรารอดแล้ว
เอ้ยอะไรเนี่ยอันแน่อันแน่อันแน่
โอ้โห ทุเรียนมด
เอามด
อ๋อเหมือนกัน
หมดกัดไหนไหนตรงไหนไหนตรงไหนไหน้ไหนไหน
โอ จ้ะ
ที่ไหนเอา
อ๋อ คนจองไว้ด้วยขายจริงๆเลย
ไหนอ่ะสวยอ่ะ
เดินมาออกทางนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เดินดีกว่านะ
รู้สึกจะตัน
อ๋อมาเจอไอ้นี่หรือเปล่า
มันก็ยังแน่นๆหน่อย
ไปก่อนเดี๋ยวคุณจะใส่รองเท้า
โอ้ยนี่ลูกมะกรูด แม่ทำ
รุ่นนี้ไม่ต้องเรียนวิชานี้
พริกแกงได้เนี่ย หอม
รุ่นนี้ไม่ต้องเรียนวิชานี้ก็อยู่ได้ เป็นโดยกำเนิด ยังไงอีกยอดหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
พี่ตู่เอาอีกยอดหนึ่ง
หอม
เอาเปลือกมันใส่
ใช่
นั่นน่ะ
ยอดมันก็ไม่พลาดเลย
อืม
ใช่
ห้ามพลาด
นี่ไงอีกสองยอดอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเต็ม
แค่ให้มาดู
เยอะ
เฉย
เยอะ
เออผักกูดสวยอ่ะเยอะ ถ้าไปลงตามแปลงมะม่วงใต้ต้นมะม่วงน่าจะได้เนาะเพราะว่ามัน
ๆได้พี่
ร่มอ่ะ
ได้
หนึ่งวันทูทรี
เออ
โอ้โหกัดลูกตาเขาอีกอ่ะ
ไอ้มด
มดแดงอ่ะ
นี่ไผ่ราชินีมันจะเป็นลักษณะลำต้นมีแป้ง
อืม
แล้วใบมันไม่คายมันไม่คัน
อืม
เนี่ย
ใบไม่มีขนเนาะ
ไผ่ราชินีก็ซางหม่นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่คนละอัน
คนละอัน
ราชินีเลย
กันเหรอ
แล้วก็หน่ออ่ะมันต้มน้ำทีเดียวก็กินได้เลย
ใช่
ไม่ใช่นวลราชินีใช่ไหม
มันจืดไวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋ออีกตัวหนึ่งอ๋อ
อันนี้ราชินี
ดูลำต้นมัน
แตกต่างจากจางหมด ลำต้นมันกล้องกล้องใหญ่แต่แรกเลยเนาะ
อืม
โอ้มดแดงก็มากัดลูกตาเขาอีก
อันนี้เก็บฟูดเบอร์รี่พัน
เคปกูเบอรี่